สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox จากใน map Brookhaven นั่นเองนะ ซึ่งในวันนี้พี่โพนี่จะพาเพื่อนๆมาแต่งตัว Zootopia กันนะจ๊ะมีใครรู้จักหนังหรือว่าการ์ตูนเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่าเอ่ยบอกเลยนะคะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ดังมากๆนะ วันนี้นะคะพี่โพนี่ก็เลยจะพาทุกคนมาแต่งจูดี้ฮอปนะคะแล้วก็นิกไวนั่นเองนะ มีแบบหลายลุคให้ทุกคนเอาไปเลือกแต่งแบบฟรีๆกันได้เลยนะ ไม่เสียเงินสักบาทกันเลยนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าการแต่งตัวสายฟรีในวันนี้เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ใช้อะไรแต่งกันบ้างเนี่ยไปดูกันเลยลำดับแรกนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะมาเริ่มแต่งนิกไวกันก่อนเลยนี่ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเลือกหุ่นของตัวละครเนี่ยเป็นหุ่นแบบนี้กันนะ จะได้เหมือนกับผู้ชายมากที่สุดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถัดไปนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะมาเปลี่ยนสีผิวนาปกติแล้วเนี่ยสุนัขจิ้งจอกนะจะต้องเป็นสีส้มๆใช่ไหมแต่พี่โพนี่อยากบอกว่าพี่โพนี่นะคะจะเปลี่ยนเนี่ยเป็นสีประมาณนี้นะอาจจะงงนะคะว่าเพราะอะไรเอ่ยนี่เลยเดี๋ยวเรานะคะมาหาชุดของนิกกันก่อนเลยนะชูแวมนะคะอุ๊ยเอาชุดไหนดีนะ ชุดเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอเลือกเป็นเสื้อตัวนี้ละกันนะ นี่เพราะว่ามันมีขนนะคะอยู่ด้านข้างด้วยนะ ดูสิพอมันไล่สีนะคะ มันจะเข้ากับสีผิวของเราเนี่ยตรงมือมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ต่อไปเลยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ พิมพ์ search ค้นหาแบบเดิมเลยนิก Zootopia แบบนี้นะคะ แล้วก็พี่โพนี่นะคะจะเลือกชุดกางเกงเนี่ยเป็นประมาณนี้นะ เราได้เสื้อกับกางเกงมาแล้วนะ แต่ว่าหัวเนี่ยยังแปลกประหลาดอยู่เลยใช่ไหมมาเดี๋ยวเรานะคะมาเลือกในส่วนหัวกันต่อเลยพี่โพนี่นะคะจะกดเลือกเป็นผมนะ แล้วก็พิมพ์คำว่านิก Zootopia แบบนี้จ้ะชูแวมนี่เจอแล้วนะคะ เป็นหัวสุนัขจิ้งจอกแบบนี้เลย สุดแสนจะเท่นะคะพี่โพนี่จะเลือกเป็นแบบนี้ แต่ว่านะดูเหมือนว่านิกเนี่ยจะยังขาดหางอยู่นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเลยมาเดี๋ยวเรานะคะ มาพิมพ์หานิก Zootopia แบบนี้นะจ๊ะแล้วก็มาเอาหางกันนะ หางแบบไหนดีเอ่ยถ้าในเรื่องนะคะแบบเดๆเนี่ยหางจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบเป็นแบบอื่นนะคะ แบบนี้เนี่ยพี่โพนี่ก็คิดว่าอันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะจ๊ะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยนะว่าอยากได้แบบไหนนะคะ อยากได้หางแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าอยากจะได้หางแบบนี้เนี่ยก็ได้เช่นกันนะจ๊ะนิกในลุคนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นลุคแบบในภาคหนึ่งใช่ไหมซึ่งเขานะคะเกี่ยวข้องกับไอติมแบบนี้จะเป็นไอติมแบบรูปอุ้งเท้าเลยนะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถเพิ่มเติมแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูดินี่กำลังกินไอติมอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบใช่ปะสามารถกดพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้นะที่กระเป๋าสีเขียวนะจ๊ะแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนได้นี่เอาเป็นไอติมนะคะ อยู่ข้างๆเอวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ซึ่งในภาคหนึ่งนะคะนิกเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยของจูดี้ด้วยค่ะ ก็จะมีเป็นตาสัญลักษณ์ตำรวจเนี่ยแปะอยู่ตรงหน้าอกประมาณนี้นะคะ ทุกคนพี่พลนี่ก็จะแต่งเป็นลุคแบบนี้นะสำหรับนิกในภาคหนึ่งนะจ๊ะ นอกจากนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะเพิ่มความเหมือนในท่าเดินนะคะแล้วก็ท่ายืนด้วยสำหรับท่ายืนนะคะเราจะใช้เป็นแบบนี้เลยจ้ะเป็นทอยนะแล้วก็สำหรับท่าเดินนะจ๊ะพี่โพนี่เนี่ยจะเปลี่ยนค่ะทุกคนเอาเป็นท่าเดินแบบนี้นะดูสิเวลาที่เดินนะคะมันก็จะออกแนวแบบอุ๊ยดูแบบตลกตลกนิดนึงใช่ปะมาเดี๋ยวพี่โพนี่เดินให้ดูอะชแวบชแวบชแวบดูสิโอ้โหดูเป็นแบบสุนัขจิ้งจอกขึ้นมาแม้ท่าเดินน่ารักมากเลยนะคะสำหรับนิกในลุคนี้นะเอาล่ะแต่งนิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะมาพิมพ์เลยนะเป็นนิกแล้วก็เลข1แบบนี้นะคะแล้วก็กด save เลยจะได้ไม่หายไปไหนนะจ๊ะต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะมาแต่งเป็นจูดี้ค่ะเพื่อนๆเป็นจูดี้ในลุคไหนเอ่ยเอาเป็นภาคหนึ่งก่อนละกันนะเอาล่ะลำดับแรกนะคะสำหรับลุคของจูดี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนขนาดของตัวกันเลยค่ะนี่เลยชแวบนะคะเลือกเป็นหุ่นแบบนี้ก่อนนะส่วนขนาดตัวนะคะเพื่อนๆมาเรานะคะจะกดลบๆแบบนี้เลยเพราะว่าจูดี้เนี่ยเขาเป็นกระต่ายแสนน่ารักตัวเล็กจิตลิดนะคะพี่โพนี่จะต้องทำให้มันตัวเล็กมากๆเลยนะนี่เลย 0.5 กันไปเลยนะคะส่วนสีผิวนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะจูดี้เนี่ยเขาเป็นกระต่ายนะคะสีออกเทาๆนะคะเพื่อนๆพี่โพนี่นะคะจะเลือกเป็นเทาประมาณนี้นะแล้วก็ต่อไปนะคะสำหรับท่าเดินแล้วก็ท่ายืนนะพี่โพนี่เห็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแต่งเป็นจูดี้นะคะในลุคแบบตำรวจเลยท่ายืนนะคะพี่โพนี่จะเลือกเป็นแบบนี้นะส่วนพวกท่าเดินนะคะพี่โพนี่เนี่ยจะเลือกแบบด้านล่างนะคะเพื่อให้มันมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะทุกคนแบบน่ารักน่ารักนะแล้วก็ต่อไปเลยค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรานะคะจะมาเลือกในส่วนของหัวกันแล้วนะกดที่รูปหมวกเลยแล้วเราเนี่ยจะมาพิมพ์คำว่าจูดี้นะคะ JUDY แล้วก็เป็น Zootopia นะจ๊ะนี่โอเคจูดี้ Zootopia แบบนี้นะจ๊ะกด enter เลยไหนดูซิมีแบบไหนให้เราเลือกบ้างเอ่ยพี่โพนี่เห็นว่ามีแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่านะพี่โพนี่คิดว่าหน้าแบบนี้เนี่ยมันยังดูแปลกประหลาดไปนิดนึงนะจ๊ะพี่โพนี่คิดว่ามีอันที่น่ารักกว่านี้อยู่ด้วยนะก็คืออันนี้นั่นเองนะพี่โพนี่คิดว่าอันนี้น่ารักกว่านะคะทุกคนแล้วเราเนี่ยสามารถเพิ่มหูได้ด้วยนะมีหูแบบหลากหลายแบบให้เราเลือกกันเลยนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาเลือกหูเนี่ยเป็นประมาณนี้ละกันนะจ๊ะแล้วก็นะวิเขามีหมวกให้เราใส่ด้วยค่ะเพื่อนๆแต่ว่านะหมวกเนี่ยมันอาจจะติดกับตาไปสักหน่อยนะคะใครชอบเนี่ยสามารถเอามาติดกันได้นะแต่พี่โพนี่ขอเอาหมวกออกก่อนแล้วกันนะจ๊ะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตรงหัวเนี่ยมันยังดูแปลกๆนะคะตรงคางนะเหมือนมีเหนียงยังไงก็ไม่รู้ใช่ปะเดี๋ยวเราจะมาเอาเหนียงออกกันก่อนจ้ะโดยการกดที่ตรงนี้เลยแล้วเรานะคะก็จะมาเลือกหัวแบบพิเศษค่ะทุกคนเพื่อให้เหนียงนะคะตรงนี้หายไปนั่นเองจ้ะนี่ก็จะดูน่ารักเพิ่มขึ้นมาแล้วนะพี่โพนี่นะคะจะมาเลือกค้นหาเนี่ยเป็นเสื้อ 2D นะจ๊ะจูดี้ Zootopia แบบนี้แล้วก็จะมีเสื้อผ้านะคะหลากหลายให้เราเลือกกันเลยนะพี่โพนี่จะเลือกเป็นแบบนี้แบบแรกนั่นเองนะ หมุนๆนะคะจะได้ลุคแบบนี้แบบตำรวจนะจ๊ะต่อไปเลยสำหรับกางเกง 2D นะคะจูดี้ Zootopia จ้ะมีแบบไหนให้เราเลือกบ้างเอ่ยมาเดี๋ยวพี่โพนี่คิดว่านะคะเราจะมาเลือกเป็นประมาณนี้ละกันนะอ่ะน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆต่อไปนะจ๊ะจูดี้เนี่ยยังไม่มีหางนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาเลือกเป็นกระเป๋าด้านหลังแบบนี้เลยพิมพ์คำว่าจูดี้ Zootopia แบบนี้มีหางให้เราเลือกหลายแบบกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะขอเลือกเป็นหางประมาณนี้ละกันนะโอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเลือกต่อเลยที่กระเป๋าสีเขียวนะแล้วเราก็จะมาพิมพ์นะคะคำว่า police แบบนี้ค่ะ POLICE แบบนี้นะจ๊ะชวบนี่ก็จะมีนะคะเป็นแบบเข็มขัดของคุณตำรวจเลยค่ะทุกคนเราสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้แบบไหนนะคะเพื่อนๆพี่โพนี่เนี่ยจะเลือกเป็นแบบนี้นะจ๊ะเหมือนจูดี้หรือเปล่าเอ่ยนี่มีแบบว่าเข็มขัดนะคะด้านข้างด้วยแล้วก็ยังไม่หมดอีกนะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาเลือกเนี่ยเป็นจูดี้ Zootopia นะคะในกระเป๋าสีแดงตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นตาสัญลักษณ์ตำรวจเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะเราสามารถกดเพิ่มขึ้นมานะมันก็จะมาติดนะคะอยู่บนหน้าอกของจูดี้แบบนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคนเอาล่ะยังไม่หมดเท่านี้นะพี่โพนี่อยากบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยนึกถึงจูดี้นึกถึงอะไรกันเอ่ยนี่เลยนะคะจะเป็นแครอทนั่นเองเราจะมาเลือกนะคะเป็นเสื้อผ้า 3D เลยจ้ะนี่ชแวมนะคะเสื้อตัวนี้แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าจูดี้ Zootopia นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะเลือกเป็นปากกาแครอทอันนี้นะนี่ดูสิถือในมือด้วยนะโหเหมือนเด้เลย 100% กันไปเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาพิมพ์นะนี่เลยเราจะมากด save เลยนะถ้าเกิดว่าเราแต่งแล้วเนี่ยกลัวหายนะคะเราต้อง save เอาไว้นะจ๊ะเป็นจูดี้แบบลุค police ละกันนะคะพี่โพนี่จะ save แบบนี้นะกดไปเลยชแวบเรียบร้อยแล้วนี่สำหรับนิกนะพี่โพนี่แต่งเสร็จแล้วใช่ไหมพอเรา save เนี่ยกดที่รูปเป็นชุดแบบนี้นะคะนี่ชแวบนี่คือนิกนั่นเองแต่พอเรามากดเป็นจูดี้ police นะคะนี่ก็จะได้นะคะเป็นจูดี้ในลุคแบบนี้เลยในภาคหนึ่งนะแต่พี่โพนี่อยากบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจูดี้ในลุค police กันแล้วเนี่ยมีใครเนี่ยอยากแต่งเป็นนิกในลุค police กันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนี่มาเลยเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันนะคะพี่โพนี่เนี่ยจะมากดชุดเดิมนะคะที่เราเคยแต่งนิกเอาไว้แล้วนะแล้วจะมากดนะคะเอาของบางชิ้นเนี่ยออกไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อที่เราเนี่ยจะได้แต่งชุดของนิกในลุคใหม่ได้นะโดยที่เราไม่ต้องแต่งตั้งแต่แรกนะคะทุกคนดูสิ ก็คือใช้เป็น pattern เดิมนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งเป็นชุดของนิกกันนะจ๊ะเอาล่ะลำดับแรกนะคะเราจะมาพิมพ์ค้นหาตรงนี้เลยเป็นเสื้อผ้า 2D นะนิก Zootopia แบบนี้จ้ะชแวบนะคะไหนดูซิมีชุดแบบคุณตำรวจของนิกหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงคะทุกคนดูสิโอ้โหเหมือนเดทเลยนะจะต้องมีเนคไทด้วยนะชุดของนิกเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะจะมีเนคไทตลอดเลยค่ะทุกคนมาเดี๋ยวมาพิมพ์นะคะนิก Zootopia ชแวบนี่ไหนขอดูหน่อยซิกางเกงของคุณตำรวจ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนดูสิเป็นไงแต่ว่านะยังขาดอะไรอยู่อีกเอ่ยนี่เลยเดี๋ยวเรานะคะจะมาเลือกเป็นกระเป๋าเขียวคาดเอวแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็พิมพ์ค้นหาเลยคำว่า police นะจ๊ะตำรวจนั่นเองไหนดูซิแบบไหนเนี่ยเข้ากับคุณตำรวจของนิกกันบ้างนะ แบบนี้ก็ดูเข้าดีเหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมากด save ไว้เลยนะจ๊ะ nick เป็นแบบ police เลยนะจ๊ะชเวบนี่เรียบร้อยแล้วกด save โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไหนดูซิว่า nick ในลุค police วิ่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงโอ้อยากบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะตรงนี้เนี่ยเขามีเป็น item ด้วยค่ะทุกคนมีเป็นปืนของคุณตำรวจด้วยนะจ๊ะไหนดูซิแบบนี้ได้หรือเปล่าชแวบนี่โอ้โหเป็นไงคะเหมือนเปล่าเหมือนเปล่าคุณตำรวจแบบเด๊ะๆเลยนะแล้วเดี๋ยวเราดูนะคะในลุคของจูดี้กันหน่อยสิชืบนะคะจูดี้ไหนดูซิพี่โพนี่นะคะก็คือปรับให้จูดี้เนี่ยเป็นตัวเล็กนะคะจะสังเกตเห็นว่าตัวจิ๋วมากเลยค่ะทุกคนเวลาเดินไปไหนมาไหนนะจ๊ะอันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยใส่หางเกินเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาออกก่อนนะแล้วก็กด save ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะทุกคนใช้หางเดียวนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซ้อนกันนะคะแต่ว่าตะกี้มองไม่เห็นนะคะไม่เป็นไรต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแต่งจูดี้ในลุคไปงานเลี้ยงกันค่ะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรานะคะจะใช้โมเดลเดิมเลยแต่ว่าเราจะเอาของนะคะออกกันก่อนนะจ๊ะนี่ตอนนี้คือแบบว่าหัวโล้นแล้วนะทำยังไงดีเอ่ยมาเดี๋ยวเรานะคะมาแต่งเพิ่มกันต่อเลยชื่อแวบนะคะนี่เดี๋ยวพี่โพนี่จะพิมพ์นะคะจูดี้แบบนี้จ้ะแล้วก็ Zootopia นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเอาผมแบบใหม่นะคะจริงๆแล้วไม่ใช่ผมนะคะก็คือมันเป็นหูค่ะทุกคนแต่ว่าทำให้มันเหมือนผมนั่นเองนะคะมีหลากหลายให้เราเลือกเลยค่ะทุกคนมีแบบนี้ก็มีนะจ๊ะหรือว่าจะเลือกเป็นแบบนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ถัดมาเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะมาเลือกเป็นมงกุฎดอกไม้เนี่ยเอาไว้บนหัวกันนะอาจจะดูแบบแปลกๆนิดหน่อยนะเราจะต้องเอาให้มันเข้ากับทรงผมของเรานะคะที่เป็นหูนะชื่อแบบนี้ได้หรือเปล่าพี่โพนี่คิดว่าประมาณนี้เนี่ยก็พอได้นะคะทุกคนอาจจะแบบไม่ได้เหมือนเป๊ะนะเราไม่สามารถทำให้มันเหมือนเป๊ะๆได้นะคะทุกคนแล้วก็ต่อไปเลยจ้ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเสื้อผ้า 2D กันก่อนละกันนะในส่วนของเสื้อนะจ๊ะเขาจะมีให้เราเลือกเนี่ยเป็นแบบชุดกระโปรงด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอดูก่อนนะอันนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นลายนะคะเป็นขนขนกระต่ายด้วยค่ะอันนี้ก็ดูเหมาะเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อนละกันแล้วไหนดูซิในส่วนของด้านล่างนะคะจะเป็นยังไงอุ๊ยแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่านะ มองดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเหมือนกระโปรงมากสักเท่าไหร่นะคะพี่โพนี่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเปลี่ยนละกันนะอันเดิมเนี่ยใส่ไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นกระโปรงเนี่ยแบบนี้ละกันนะ เป็นไงล่ะสวยขึ้นมาหรือเปล่าโหคือแบบว่าเชงกระเดมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะขอเพิ่มเนี่ยเป็นเสื้อสีเหลืองแบบนี้นะจ๊ะนี่เราสามารถใส่เพิ่มแบบนี้ไปได้ด้วยนะเป็นยังไงล่ะโอ้โหแบบชุดไปงานนะคะสวยงามมากๆเลยสำหรับจูดี้ในลุคนี้นะแต่ว่านะพี่โพนี่อยากบอกว่าแต่งตัวแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องยืนให้มันสวยงามด้วยนะคะทำยังไงล่ะนี่เลยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเปลี่ยนท่ายืนกันเลยนะเราจะยืนแบบทื่อๆไม่ได้ค่ะทุกคนเราจะต้องยืนนะคะให้ดูแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะและส่วนสำหรับท่าวิ่งนะคะพี่โพนี่เนี่ยขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ละกันนะเอาแบบว่าลอยไปเลยนะคะนี่ชืบชืบชืบนะคะมันจะได้เข้ากับชุดของเราเนี่ยที่ใส่เป็นชุดราตรีแบบนี้นะเดี๋ยวพี่โพนี่จะเดินให้ดูอ่ะชืบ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 นี่แบบนี้คือแบบว่าเท้าไม่โผล่มาเลยนะคะน่ารักหรือเปล่าล่ะโห ชุดนี้นะคะพี่โพนี่อยากบอกว่าตอนดูนะ รู้สึกประทับใจชุดนี้ของจูดี้มากๆเลยเพราะว่าสวยมากนะ เอาล่ะอย่าลืมนะจ๊ะเราจะต้องมาพิมพ์ด้วยจ้ะเพื่อ save นะจูดี้แบบว่าเป็นชุดเดรสละกันพี่โพนี่จะพิมพ์แบบนี้แล้วก็ save กันไปเลย โอเค จูดี้มีชุดเดรสแล้วนะคะเรานิกล่ะจะไม่มีชุดไปงานเลี้ยงได้ยังไงนะ มาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมากดเนี่ยเป็นโมเดลของนิกกันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลบนะคะ เป็นพวกชุดเดิมออกไปนะจ๊ะนี่ชื่อแวบนะคะ เราจะใช้แบบเดิมเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเพิ่มเป็นชุดของเขานั่นเองมาเดี๋ยวมาพิมพ์ค้นหาเลยนิก Zootopia แบบนี้นะคะชแวบนี่มาแล้วนะ ก็จะมีนะคะเป็นชุดแบบทักซิโดให้เราเลือกด้วยนะ แต่พี่โพนี่คิดว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เหมือนเท่าไหร่นะชุดนี้สิดูดีขึ้นไปอีกนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของกางเกงต่อละกันพิมพ์ไปเลยนิก Zootopia นะคะชแวบนี่ไหนดูซิกางเกงแบบว่าไปงานเป็นยังไงบ้างเอ่ยอันนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะคะทุกคนแต่พี่โพนี่อยากบอกว่าไปเจอมาเป็นชุด 3D ค่ะเพื่อนๆนี่เลยนี่เลยเราจะมากดที่กระโปรงตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่านิก Zootopia นะชแวบนี่เลยทุกคนคือแบบว่าเป็นชุด 3D นะคะของนิกนั่นเองเอาไว้ไปงานเลี้ยงนั่นเองนะจ๊ะโหน่ารักอะแต่ว่านะเขาใส่ทักซิโดค่ะทุกคนพี่โพนี่คิดว่าตรงโบเนี่ยมันดูแบบไม่ชัดนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะเราจะมาเพิ่มโบกันนะจ๊ะโดยการกดตรงนี้เลยจากกระเป๋าสีแดงนะแล้วก็พิมพ์ไปเลยนิก Zootopia จ้ะชึบนี่เลยค่ะทุกคนมีเป็นโบแล้วนะเป็นไงทักซิโดเช้งกระเดะเลยนะคะ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะได้เป็นดอกไม้นะคะ ติดเพิ่มเติมก็ได้นะ แต่พี่โพนี่คิดว่าชุดที่เขามีมาให้อยู่แล้วว่าสวยอยู่แล้วนะจ๊ะเอาเป็นลุคแบบนี้เลย มาเดี๋ยวเรานะคะจะมาพิมพ์กด save กันไปเลยนะนิกแบบว่าทักซิโดนะคะ TUXE นะคะ DO แบบนี้กด save ไปเลย แล้วดูสิโอ้โหนิกใส่ชุดนี้นะคะ อย่างเท่ไปเลยค่ะทุกคนพี่โพนี่ก็ชอบเหมือนกันนะ เป็นชุดคู่กับจูดี้นะคะเพื่อนๆชุดของทั้งคู่ในภาค 2 นะคะ ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะ นอกจากชุดไปงานเลี้ยงแล้วเนี่ยยังมีชุดแบบอื่นนะคะ ที่เป็นชุดลำลองอีกด้วยนะ เดี๋ยวพี่โพนี่ขอหาก่อนเป็นประมาณนี้ละกันนะคะ พี่โพนี่จะใส่แบบนี้ไปก่อนนะ ส่วนชุดด้านบนนะคะ พี่โพนี่เนี่ยจะกดทีนึงแล้วก็เอาออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะแล้วถามว่าทำยังไงต่อเอ่ยพี่โพนี่นะคะจะมาเลือกเป็นกางเกง 3D แบบนี้จ้ะพิมพ์ไปเลยจูดี้ Zootopia นะคะ บอกเลยว่าภาค 2 นะคะจูดี้เนี่ยเขาจะใส่เป็นกางเกงสีดำแบบนี้แล้วก็มีเข็มขัดด้วยนะ ยังไม่หมดอีกค่ะข้างบนเนี่ยเขาจะใส่เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ สีออกน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้เลยชื่อแวมนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมต้นคลิปนะคะ พี่โพนี่ใส่เป็นกระโปรงตำรวจค่ะ พี่โพนี่เนี่ยเอามาจากตรงนี้เลยนะน่ารักหรือเปล่าล่ะอันนี้นะคะพี่โพนี่จะเลือกเป็นแบบนี้สำหรับชุดจูดี้ในลุคนี้นะ แต่ว่ายังไม่หมดอีกจ้ามาเดี๋ยวเรานะคะจะมาเอาเป็นปากกาค่ะเหมือนเดิมเลยนะจูดี้เนี่ยในภาค 2 เขาก็ยังมีปากกาแครอทนะคะเอาไว้ใช้อยู่แบบเดิมเลยพี่โพนี่นะคะก็จะเลือกเป็นปากกาแครอทเนี่ยให้เขาถือเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะแล้วก็ยังไม่หมดอีกนะจ๊ะตรงเอวของจูดี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนสมุดตาตำรวจใช่ปะนี่เลยบัตรประจำตัวนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกดนะอันแรกเนี่ยกดไปแล้วนะคะมันไม่ขึ้นเพราะว่ากางเกงมันทับไปนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเลยพี่โพนี่นะคะจะเลือกเป็นแบบตาตำรวจแบบนี้นะอยู่ด้านข้างชวบชวบชวบนะคะนี่จูดี้วิ่งไปมานะคะสำหรับลุคนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่ขอมากด save กันก่อนนะเป็นจูดี้นะจ๊ะในชุดแบบธรรมดานะจูดี้แบบเป็นภาค2ละกันนี่พี่โพนี่จะพิมพ์แบบนี้เลยแล้วก็กด save นะจ๊ะมีจูดี้ในชุดธรรมดาแล้วนะคะในภาค2นิกก็จะต้องมีด้วยใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมากดนิกแบบนี้เลยนะชืบชืบชืบแบบนี้จ้ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มแต่งตัวกันเลยนี่เอาเป็นเสื้อก่อนเลยละกันนะคะเอาเป็น 2D ธรรมดานะนิก Zootopia นะจ๊ะชวบไหนดูซิมีแบบไหนให้เราเลือกกันบ้างนะนี่มีแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นเสื้อออกแนวแบบสีชมพูสีชมพูแบบนี้นะจ๊ะโหลายเนี่ยสวยงามมากนะจ๊ะต่อไปเลยเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะนิก Zootopia แบบนี้จ้ะแล้วก็มาเลือกกางเกงกันนะกางเกงของเขาในภาค2นะคะจะออกแนวเป็นแบบสีออกขาวๆนะคะทุกคนขาวๆเนื้อๆนิดนึงนะจ๊ะดูเหมือนว่าชุดนี้นะคะก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะดูสิเขามีนะคะเป็นแบบว่าปลายเสื้อตรงนี้ด้วยนะจ๊ะอันนี้เรียกได้ว่าเหมือนมากๆเลยนะเอาล่ะต่อไปนะคะยังไม่หมดอีกนะนิกในภาค2อ่ะบอกเลยว่าเขาเนี่ยมีฉากที่จะต้องไปหาจิตแพทย์ด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยวเรานะคะจะมาพิมพ์ค้นหานิก Zootopia ตรงนี้แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนเขามีนะคะเป็นบัตรติดหน้าอกแบบนี้จ้านี่ติดไปเลยยังไม่หมดอีกนะจ๊ะนิกอะเขาจะต้องมีบัตรประจำตัวด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะพี่โพนี่จะเลือกเป็นบัตรประจำตัวประมาณนี้ละกันนะเอาไว้แบบติดด้านข้างนะคะเหมือนของจูดี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ยังไม่หมดอีกนะในเมื่อภาค2นะคะพี่โพนี่อยากบอกว่าปากกาในฉากเนี่ยคือแบบเล่นบ่อยมากนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะให้นิกเนี่ยถือปากกาแครอทอัดเสียงอันนี้ละกันนะจ๊ะเอาล่ะกด save เรียบร้อยแล้วนะคะพี่โพนี่พิมพ์ชื่อเป็นนิก2ละกันนะนี่เป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะได้เป็นนิกนะคะในแบบลุคชุดธรรมดานะคะในภาค2นั่นเองแต่ว่านะภาค2เนี่ยมีตัวอะไรเด่นๆอีกบ้างเอ่ยเป็นงูยังไงล่ะงูแกรี่ the Snake นะคะเดี๋ยวพี่โพนี่จะมาลองแต่งตัวนี้เนี่ยให้ทุกคนดูกันเลยนะเอาล่ะลำดับแรกนะคะเราจะต้องเปลี่ยนรูปร่างงูก่อนนะเอาเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ถัดมาเลยเรานะคะจะต้องมาทำเนี่ยเป็นแบบท่าทางของงูด้วยซึ่งพี่โพนี่คิดว่าท่าทางของงูนะคะที่เหมือนเนี่ยดูจะเป็นแบบนี้นะดูสิแบบลอยๆนะคะเลื้อยไปเลื้อยมาอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่โพนี่เนี่ยจะเลือกท่าเดินด้วยนะเอาเป็นแบบนี้กันเลยค่ะทุกคนเอาล่ะต่อไปนะคะเราจะมาเปลี่ยนสีผิวกันนะงูเนี่ยแกรี่นะคะเขาเป็นสีฟ้าๆนะคะเหลือบๆใช่ไหมน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆนะพี่โพนี่จะเลือกเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ถัดไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูในส่วนของหัวกันดีกว่านะแกรี่นะคะพี่โพนี่จะพิมพ์ค้นหาแบบนี้เลย Zootopia แล้วก็ Snake นะจ๊ะไหนมาดูซินี่ไง เขามีนะคะเป็นแบบหัวงูเนี่ยหลากหลายแบบกันเลยค่ะทุกคน พี่โพนี่นะคะจะเลือกหัวงูเนี่ยเป็นแบบนี้นะ แต่ว่านะหน้าเราเนี่ยยังแบบโผล่มาอยู่เลยนะทำยังไงดีเอ่ยนี่เลยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาเลือกหัวตรงนี้นะ เป็นแบบหัวพิเศษค่ะทุกคน ถ้าเราใส่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกบางอันที่มันเหมาะนะจ๊ะนี่มันก็จะไม่เห็นหัวนั่นเองนะหรือว่าเห็นก็อาจจะเห็นน้อยที่สุดนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปเลยนะคะ ในส่วนของชุดธรรมดานะพี่โพนี่จะพิมพ์ไป Zootopia Snake นะจ๊ะนี่ชวบนะคะคือแบบชุดนี้เนี่ยเขามาให้พร้อมกับเป็นกระเป๋าคาดเอวเลยนะ เป็นสีแดงนะคะทุกคนแล้วก็นี่เลยเราก็จะมาเพิ่มนะคะ เป็นกางเกงด้วยนะจ๊ะไหนดูซิลายงูนะคะโหทำมาให้เป็นเซตเลยค่ะทุกคนอันนี้คือแบบเหมือนเดะเลยนะ ซึ่งในเกมนะคะพี่โพนี่ค้นหาดูอ่ะตรงนี้เขาจะมีเป็นกระเป๋าด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกระเป๋า 3D เพิ่มเติมเลยแต่ว่านะ มันอาจจะไม่ได้เข้ากับหุ่นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนหุ่นได้นะ เป็นแบบนี้ก็ได้มันก็จะเข้านะคะกับกระเป๋าใบนี้นั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าจะต้องไปเปลี่ยนหัวเพิ่มเติมกันด้วยนะเป็นประมาณนี้เลยชวบชวบชวบพอเราใช้ท่าทางนี้นะคะ งูเนี่ยก็เหมือนกับเลื้อยไปเลื้อยมาอะไรแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อไปนะตัวละครที่เรียกเสียงหัวเราะให้กับหลายๆคนนะคะ ก็ขาดไปไม่ได้เลยก็คือแฟลชค่ะเจ้าสล็อตตัวเชื่องช้าตัวนี้นะ มาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ จะพามาแต่งกันเลยนะ ก่อนอื่นเลย เราจะมาเลือกเป็นแบบหุ่นของแฟลชกันก่อนนะ เอาเป็นแบบนี้จ้ะแล้วก็ต่อไปนะท่าทางเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ทุกคนนี่เลยพี่โพนี่นะคะ จะใช้ท่าทางเนี่ยเป็นแบบว่าคนแก่นะคะ คนป่วยอะไรแบบนี้นะดูสิพอเราใช้แล้วนะคะหูดูแบบว่าเหมือนหลังค่อมขึ้นมาเลยทันทีนะคะ ทุกคนเหมาะกับแฟลชซึ่งเป็นสล็อตที่เชื่องช้ามากๆเลยนะ แล้วก็ต่อไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาหาหัวแฟลชกันดีกว่านะไหนดูซิโหเขามีให้เลือกแบบ2แบบกันเลยนะพี่โพนี่คิดว่าแบบนี้อ่ะน่าจะเหมาะมากกว่านะคะ ทุกคนนี่เอาเป็นแบบนี้เลยแต่ว่าสีผิวเนี่ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันดีกว่านะแฟลชนะคะสีเนี่ยควรจะออกแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ทุกคนพี่โพนี่จะเลือกเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะเลือกเป็นกางเกง 3D ค่ะ แล้วก็นี่เลยเขามีแบบว่าเป็นชุดของแฟลชด้วยนะ แต่ว่านะตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าหุ่นทะลุนะคะ ทุกคนเราจะต้องทำให้แบบมันเนียนที่สุดนะจ๊ะลำดับแรกนะคะ พี่โพนี่จะไปเลือกเป็นเสื้อผ้า 2D นะในส่วนของเสื้อกันนะจ๊ะนี่เลย เราจะใส่นะคะเป็นเสื้อสีออกแบบเขียวๆเข้มๆด้านในเลยจ้ะเพื่อความเนียนนะ ส่วนด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาค้นหาดูดีกว่าซิว่าจะมีแบบไหนที่เข้ากันบ้างนะ แบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นอุ้งเท้าของแฟลชเลยค่ะทุกคนอันนี้เหมาะมากนะ เอาล่ะไหนดูซิถ้าเกิดว่าเดินเนี่ยจะเป็นยังไงโอ้โหดูสิอาจจะแบบว่าไม่ได้เชื่องช้ามากนะคะทุกคนเพราะว่าเดินในเกมนะนี่มีความแบบหลังค่อมขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเหมาะกับสล็อตมากๆเลยนะ แล้วก็ยังไม่หมดอีกนะจ๊ะนี่เลยเดี๋ยวเรานะคะจะเสกรถขึ้นมาจ้ะเป็นรถแบบว่าของสล็อตเลยนะจ๊ะนี่รถสีแดงนะคะแฟลชเนี่ยเขาขับรถไวมากเลยค่ะทุกคนนี่เป็นไง เหมือนนะเปล่าโอ้โห เปิดหน้าต่างออกมาใครเอ่ยก็คือแฟลชนั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนจ้าตอนนี้พี่โพนี่ก็พาเพื่อนๆเนี่ยแต่งตัวละครใน Zootopia เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบนิกกับจูดี้มากๆเลยนะจ๊ะ พี่โพนี่เนี่ยพาแต่งตัวให้หลายลุคเลยนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปแต่งตามกันได้นะคะ แบบสายฟรีกันเลยนะ แต่งตามทุกขั้นตอนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเอาไปเล่นสนุกมากแน่ๆเอาล่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยนะ ยังไงเนี่ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบายนะ love love จุ๊บจุ๊บ